สวัสดีค่ะ พบกับส้มฟาร์ม Channel นะคะ วันนี้ วันนี้จะพามาดูลูกเป็ดนะคะ ในตอนเย็น พอดี ถึงเวลาให้อาหารเขานะคะ ก็เลยพามาดูตอนที่ให้อาหารเขานะคะ ก็ อาหารของลูกเป็ดนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้เป็นอาหารวัวนะคะ อาหารวัว ก็คือว่าเขาจะโตเร็วมากเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนั้นซื้อมาตัวละสามสิบห้าบาท แต่ตอนนี้เลี้ยงได้ประมาณเดือนประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ทีนี้เขาโตแล้วนะคะ ร้องกาบกาบกาบใหญ่เลย วิธีสังเกตนะคะ ดูว่า ลูกเป็ด ตัวไหนเป็นตัวเมีย ตัวไหนเป็นตัวผู้นะคะ ดูได้ไม่ยากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ <laughs> ก็จะวิ่งใหญ่เลย <laughs> ก็คือดูจากก้นของเป็ดนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ แต่ว่า แต่ว่าถ้าไปดูใกล้เขาก็จะชอบวิ่งนะคะ เขาจะชอบวิ่งเป็น เป็นขบวนของเขาไป <laughs> อ่า ดูดูที่ที่ก้นของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเป็ดตัวเมียเนี่ย เอ่อ ก้นของเขานี่จะตรงตรงปลาย ปลายหางของเขาอะค่ะ จะไม่ม้วนเข้าหาตัวเองนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะคะ เท่าที่ดูแล้วทั้งหมดนะคะ น่าจะเป็นตัวเมียหมด และที่สำคัญก็คือเวลาเขาร้องนะคะ เสียงจะดังมาก ร้องกาบกาบกาบเสียงดังๆนะคะ เนี่ยคือเป็ดตัวเมีย <laughs> เนี่ยนะคะ เป็ดตัวเมีย ร้องเสียงดังๆนะคะ ถ้าเป็นเป็ดตัวผู้นะคะ เสียงจะแหบๆ จะไม่ร้องเสียงดังขนาดนี้นะคะ <laughs> อันนี้จะมีไก่เข้ามา ปะปนด้วยตัวหนึ่ง <laughs> มีไก่เข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่าไก่ก็จะให้อาหารอยู่ด้านโน้นนะคะ อันนี้คือ เป็ดนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็ดเราก็ ตอนที่ซื้อมาตัวเล็กๆ อายุตอนนั้นก็ได้ประมาณ สามวันถึงเจ็ดวันตอนที่สั่งซื้อมาทีแรกเลยนะคะ แต่ทีนี้ ก็มีตัวที่แข็งแรงบ้างไม่แข็งแรงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีตายไปบ้างแล้วก็ อันนี้คือที่เขาแข็งแรง นะคะ เขาจะชอบเล่นน้ำมากเลย <laughs> นี่ เล่นน้ำกินอาหารเสร็จนะคะ กินเสร็จก็จะมา เล่นน้ำตรงนั้นนะคะ วิ่ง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 ใหญ่เลย <laughs> เป็ดทั้งไก่ <laughs> เนี่ยค่ะ สาเหตุที่ต้องเอาเขามาอยู่ข้างนอกเนี่ย ก็เพราะอย่างเงี้ยค่ะ คือร้องเสียงดังมาก เวลาเขาอ่าจะจะกินอาหารนะคะ เขาก็จะร้อง <laughs> เขาก็จะร้องเสียงดัง แต่พอกินเสร็จเขาก็จะนอน แล้วเขาก็จะไปเล่นน้ำ แต่ตอนนี้ที่เขาเสียงดังเนี่ยคือเขาตกใจ <laughs> เขาตกใจคนนะคะที่เข้ามาถ่ายเขา แต่ส่วนมากแล้วเขาก็จะวิ่งตามกันอย่างเงี้ยค่ะ คือเน้นคือเน้นบรรยากาศของเขานะคะ ให้เขาอยู่เนี่ยคือเน้นอากาศถ่ายเท เป็นที่โล่งๆเลยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่โล่งอย่างเงี้ย เอ่อ คือที่สำคัญเลยนะคะ เวลาเขาถ่ายออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้มันจะส่งกลิ่นเหม็น แต่ถ้าบรรยากาศถ่ายเทแบบนี้ใช่ไหมคะ เอ่อ แดด แดดมันก็จะส่องเข้ามา แล้วทีนี้ก็จะทำให้พื้นที่ที่เขาอยู่อะค่ะ มันก็จะแห้ง คือเราไม่อยากปล่อยออกไปจากตรงนี้ เพราะว่าสถานที่มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในสระก็จะมีปลา <laughs> มีปลาเต็มสระเลย <laughs> มีปลาเต็มสระเลย ก็ไม่กล้าปล่อยเป็ดลงไปเล่นน้ำในสระนะคะ เพราะว่ากลัวน้ำในสระจะเน่า ก็เลยต้องให้เขาเล่นน้ำในอ่าง ดูนะคะ <laughs> เล่นน้ำใน ในบ่อ บ่อยางของเขานะคะ เออ ก็จะมีบ่อยางส่วนตัวของเขา นี่ค่ะ <laughs> เปิดน้ำให้เล่นแบบนี้ค่ะ นี่ <laughs> นะคะ รู้สึกว่าน้ำจะเต็มแล้วนะคะ ไหนดูเขาอีกทีหนึ่ง เอาวิ่งใหญ่เลย โตเร็วไหมคะ เป็ดแค่เดือนกว่านะคะ ยังไม่ถึงสองเดือน แต่ทีนี้เขาออกสีออกขนนะคะ นี่ค่ะ วิ่งมาทางนี้ละ <laughs> วิ่งกลับไปอีกละ นะคะท่านผู้ชมคะ <laughs> อ่า คลิปนี้นะคะก็ขอฝากนะคะ ฝากคลิปลูกเป็ดนะคะ <laughs> ลูกเป็ด เอ่อ พอดีให้อาหารตอนเย็นนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชม มาดูลูกเป็ดน่ารักน่ารักนะคะ อ่า กับส้มฟาร์มชาแนลด้วยนะคะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กลัวว่า <laughs> ท่านผู้ชมจะหนวกหูเสียงเป็ดนะคะ <laughs> ค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับส้มฟาร์มชาแนลด้วยนะคะ สำหรับ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ